ค้าซื้อไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบมินิล็อกโคนะคะ ลูกค้าค่ะฝ้ายจะบอกว่าปัจจุบันยังขายรุ่นนี้นะคะ ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีรุ่นไหนเข้ามาทดแทน ยังขายดีเป็นมาตรฐานยูโร ห้า อยู่นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Full แอล อี ดี ไฟ Light Guiding Daytime เป็นเส้นสายสวยงามมีความพรีเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้จังหวะแบบพรีเมียมมากๆ เป็น แอล อี ดี นะคะ ด้านในไฟตกแต่งโคมโครเมียม สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายพาชมรุ่นรถที่ยังคงขายดี และเป็นพิมพ์นิยมยอดนิยมตลอดกาลนะคะ นั่นก็คือ สี่ ประตู Prerunner Hilux Revo ค่ะ วันนี้มาในสีเทาดำเข้มๆ หล่อๆ พร้อมส่งมอบกับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือสีเทาดำเป็นสีที่ขายดีมากในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ค่ะราคารถนะคะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท รุ่นไหนเป็นรุ่น Entry ยกสูงหรือ Prerunner นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ราคาจะไปเบียดเบียดกับรุ่น Mid ที่เป็นเกียร์ธรรมดา แต่ในคลิปเป็นรุ่น Entry ค่ะ ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ย ลูกค้าเห็นไหมคะว่าจริงๆความต่างก็ถ้าไม่ได้สังเกตในตัวแม็กที่ต่างกันนะคะ ที่เป็นลายต่างกันเนี่ย ด้านหน้าไฟหน้าไฟท้ายหรือว่ากระจังหน้าทั้งโคมเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันกับรุ่น Mid เลยนะคะสำหรับรุ่น Entry ค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่เหมือนกับรุ่น Mid นะคะ ลูกค้าซื้อไปยังไงคุ้มค่าแน่นอน กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบมินิล็อกโคนะคะ ลูกค้าค่ะฝ้ายจะบอกว่าปัจจุบันยังขายรุ่นนี้นะคะ ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีนะคะ
อยู่มีรุ่นไหนเข้า
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ Full แอล อี ดี ไฟ Light Guiding Daytime เป็นเส้นสายสวยงามมีความพรีเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้จังหวะแบบพรีเมียมมากๆ เป็น แอล อี ดี นะคะ ด้านในไฟตกแต่งโคมโครเมียม ในตัวโคมก็มีการออกแบบให้เป็นเหมือนหลังฉลามที่ตัดในส่วนของอ่าลดการ กระแทกของอากาศ การผ่าของอากาศได้ดีนะคะ กระจังหน้าใหญ่ค่ะ มีในส่วนของตัวจุดที่ให้ตัวลมนะคะ เข้าไปถ่ายเทในห้องเครื่องได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนบนหรือส่วนล่างที่เป็นตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่
ส่วนของจุดตรงกลาง
นั่นก็คือเป็นดำอ่าเป็นดำด้านแต่เป็นด้านแบบเมทัลลิกแบบเป็นเกล็ดๆก็มีความสวยงามค่ะ และในส่วนของจุดตรงกลางเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอารมณ์โครเมียม ให้ล้อไปกับตัวโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ ก็มีความสวยงามเช่นเดียวกัน ตัว Entry Prerunner มีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้เราเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี แท้จากโรงงานนั่นแหละค่ะ มาพร้อมกับการ warranty ตัวรถจากโรงงานการ warranty ตัวรถจากโรงงาน ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น โลเลยนะคะสำหรับตัวรถที่รับประกันไปกับการใช้แอปพลิเคชัน T-Connect เดี๋ยวฝ้ายจะอธิบายลูกค้าอีกครั้งวันรับรถนะคะ ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อย แต่ต่างกับตัวรุ่น Mid ก็คือยังไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ ยังไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง ด้านหลัง สี่ นี่ยังไม่มี กล้องถอยหลัง เวลาเข้าเกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลังยังไม่มี แต่โดยรวมแล้วมีเสน่ห์เหมือนกัน สวยเหมือนกัน ราคารถอยู่ที่ เก้าแสนสาม สามหมื่นหนึ่งพัน คุ้มค่าแน่นอนค่ะสำหรับตัวการตกแต่งด้านข้าง ความที่เป็นพิมพ์นิยมของเขาก็คือชุดตกแต่งซุ้มล้อที่ลูกค้าไขว่คว้าหาอยากจะได้ในส่วนตัวที่ยังไม่มีก่อนหน้านี้เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะคะ มีมาแล้วเรียบร้อย ถึงแม้เป็นตัว Entry ไม่ต้องถึงแม้ตัว Entry ก็ขายดี แล้วก็เป็นรุ่นรถที่ขายตลอดกาลที่จะขายดีพร้อมโปรโมชั่นมากมายนะคะ ลากยาวมาตั้งแต่ตัวโคมไฟตัดหมอก จนทำลงตัวมากค่ะ แล้วก็ด้านล่างตัวแม็กเนี่ยจะคนละลายกับรุ่นมิดแต่ลายแบบลักษณะนี้ของรุ่น Entry ก็มีความสปอร์ตแล้วก็ลงตัวกับตัวรถมากๆนะคะ เป็นลักษณะของ หก รูค่ะ แล้วเป็นลักษณะของการ ออกแบบให้เข้ากับตัวรถจริงๆนะคะ ดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูสมบุกสมบันดูแกร่งมากๆนะคะ รหัสยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ขอบ สิบเจ็ด ตอบโจทย์แล้วค่ะ ลูกค้าค่ะ ตอบโจทย์สำหรับการใช้งานของตัวหน้ายางหรือดอกยางต่างๆนะคะ คุ้มค่ากับการใช้งานแน่นอนกับช่วงล่างที่เป็นมีความ Superflex Suspension ที่มีความนุ่มนวลดูดซับแรงกระแทกช่วงล่างได้ดีมากๆเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถกระจกมองข้างตัวรถปรับและพับไฟฟ้าค่ะ ส่วนด้านบนเนี่ยเป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงกลางด้านล่างเป็นดำด้าน ปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าจบที่ฝั่งคนขับนะคะ มีฟอนต์ Hilux โครเมียมอยู่ด้านข้าง มือเปิดเป็นสีโครเมียม ไม่ใช่สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มีบันไดข้างมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าอ่าก่อนออกไปนะคะฝ้ายก็จะมีในส่วนของการติดตั้งกระบะ liner แท้ มีกันสาดให้ล็อกยางอะไหล่ให้เรียบร้อยพร้อมเบ้ามือกันรอยเวลาลูกค้าอ่า เปิดประตูอย่างเงี้ยค่ะเล็บจะไปขูดสีตัวรถเนาะฝ้ายก็จัดการทำให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ช่วงล่างที่มีความนิ่มนวลอย่างที่ฝ้ายบอกไปก็คือทีละอ่า Superflex Suspension ช่วงล่างที่มีการดูดซับแรงกระแทกได้ดี ตัวยกสูง Prerunner ก็คือยกสูงอะค่ะ ก็มีคำว่า Prerunner อยู่ตรงนี้นะคะ เติมน้ำมันหลังซ้ายตรงนี้นะคะ เติม บี สิบ B อ่า บี ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยได้ ดีเซลประหยัดมากนะคะ ในช่วงนี้ สำหรับตัวรถค่ะ มีความสูงไม่มาก ถ้าเกิดเทียบกับฝ้าย หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ ฝ้ายก็ ง่ายๆค่ะ สะดวกสบาย เปิดขึ้นลงง่ายๆ ไม่ได้ยากกับการเปิด เราก็ไม่ได้หนักมาก แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะให้ติดตั้งในส่วนของตัวผ่อนแรงเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นลงไม่ได้ยาก เอาไปใช้ในลักษณะของเชิงพาณิชย์ก็ได้ ลักษณะครอบครัวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวยกสูงมีกันชนท้ายมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กันชนท้ายส่วนส่วนที่สัมผัสส่วนที่เหยียบเนี่ยเป็นดำด้านด้าน ตัวเปิดมือเปิด ฝาท้ายเนี่ยเป็นในลักษณะของโครเมียมมีไฟเบรกดวงที่สามให้นะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ไล guiding เส้นสายสวยงามนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่าเป็นไฟแบบหลอดเล็กนะคะ ก็รวมรวมแล้วมีเสน่ห์แล้วก็สวยงามลงตัวแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับตัวสี่ประตู Prerunner Entry นะคะ ลูกค้าบางท่านถามว่าฝ้ายถ้าเกิดพี่ต้องการอยากได้ Entry และอยากได้กล้องมองหลังเพิ่มเติมได้ไหม มีนะคะ สามารถอัปเกรดในส่วนของตรงนี้ค่ะ ปรับเปลี่ยนเป็นกล้อง แล้วก็เปลี่ยนตรงเบ้ามือนี้ไปเลย แล้วก็เป็นตัวกล้องสำหรับมองถอยหลังได้เลย ภาพก็จะไปแสดงสถานะเหมือนรุ่นมิดอยู่ที่จอ ดี วี ดี ตรงกลางได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอะไรได้ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นเดี๋ยวฝ้ายเกริ่นก่อน เริ่มต้นดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เลยนะคะ กรณีอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไป หรือว่าลูกค้าเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าอยากจะผ่อนยาวๆ เก้าสิบหก งวดก็ได้ สบายๆ เริ่มดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ แถวที่สองลูกค้าดูสิคะ ท่านผู้ชมดูสิคะว่าสบายมากนั่งสบายไม่ติดกับเบาะหน้าทั้งๆที่ตัวเบาะเนี่ย เบาะหน้าเนี่ยถอยมาเยอะมากแล้วนะคะ อ่าตัวมิดเป็นเบาะหนังใช่ไหมคะ ตัว Entry เป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่คุณภาพดี ข้อดีของเบาะผ้าก็คือว่าเวลาลูกค้าค่ะ จอดรถตากแดดไว้นานๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเรารีบขึ้นมาแล้วก็จะรีบเดินทางใช่ไหมคะ ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เก็บเข้าไปเยอะเหมือนเบาะหนัง อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความต้องการลูกค้านะคะ แต่การออกแบบให้นั่งได้สามคนเดี๋ยวฝ้ายจะลองขึ้นให้ดู การออกแบบนั่งได้สามคนพร้อมกับความปลอดภัยของการรัดเข็มขัดนิรภัยได้สามจุดเนี่ย ก็นั่งได้ สามคนสบายๆนะคะ ฝ้ายนั่ง แบบสบาย เบาะด้านหน้าก็ไม่ได้ถอยมาชนเข่านะคะ แล้วก็มีระยะ ของการขึ้นลงได้สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นโดยการโหนตรงตัวเนี้ยค่ะ ตรงอาคารระหว่างตัวรถอะค่ะ มีให้โหนขึ้นสำหรับผู้ที่อายุเยอะนะคะ หรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือผู้ที่น้ำหนักเยอะ หรือจะเป็นคานด้านบนก็สามารถจับได้สองฝั่งเพิ่มความปลอดภัย เพิ่มในส่วนของความมั่นใจ ความมั่นคง ความปลอดภัยได้เยอะ รวมถึงแผงด้านข้างวาง iPad ได้นะคะ วางแก้วน้ำได้ วางขวดน้ำได้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าปรับได้ที่ประตูไหนประตูนั้นก็ปรับได้เองนะคะ แล้วก็วางส่วนของโทรศัพท์ได้อะไรได้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะให้ดูถ้าเกิดว่าขึ้นมาแล้วนั่งในระยะทางไกลเนี่ย ถ้าเมื่อยถ้านั่งกับสองคนแถวสองเนี่ยเมื่อยทำยังไงก็วางแขนได้เลยค่ะ วางแขนวางแก้วน้ำได้คนละขวดนะคะ คนละแก้ววางได้เลย แล้วลูกค้าไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้านั่งสามคนก็พับขึ้นก็คาด เข็มขัดนิรภัยเนี่ยได้สามจุดสบายๆ ส่วนไฟตรงกลางก็สั่งการได้ให้ทำงานเกี่ยวกับการเปิดโดยอัตโนมัติ โดยการประสานงานกับตัวประตูก็ได้ หรือจะปิดเลยก็ได้ หรือจะเปิดการใช้งานแบบสั่งการด้วยมือเราอยากใช้งานตอนไหนก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังเบาะทั้งสองของคู่หน้าสามารถแขวนของได้ สี่กิโลเลยนะคะ บางทีเราขนของซื้อของจากตลาดนัดอย่างเงี้ยฝนตกเราก็อยากจะแขวนไว้ในรถหรือเราไม่อยากวางไว้กระบะกลัวปลิวเราก็สามารถที่จะวางได้อะไรได้ค่ะ ลูกค้าค่ะฝ้ายจะบอกว่ารุ่น Entry Prerunner ราคา เก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพัน เป็นเกียร์ออโต้สีเมทัลลิกหรือสีเทาดำเนี่ยที่ฝ้ายนำชมตอนนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่มีลูกค้าสอบถามและก็เข้ามาจับจองกันเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาค่ะ เพราะว่าอะไรความคุ้มค่าจาก โปรโมชั่น ความคุ้มค่าจากการใช้งานตัวรถที่ออปชั่นเยอะขนาดนี้ช่วงล่างดีแบบนี้ แล้วมาตรฐานยูโรห้าที่เป็นมิตรกับธรรมชาติขนาดนี้เนี่ย ใครใช้ไปก็รู้สึกว่าคุ้มค่าในทุกมิติทุกด้านนะคะ ในฝั่งของคนขับพวงมาลัย เป็นยูเรเทนจับสบายมีจุดเว้าจุดโค้งนะคะ เวลาขับระยะทางไกลเนี่ยพวงมาลัยลักษณะนี้แล้วมีความเบา มีจุดเว้าจุดโค้งให้จับเนี่ยมันสร้างความผ่อนคลายให้กับผู้ขับขี่ พอความผ่อนคลายได้กับผู้ขับขี่ความปลอดภัยก็จะตามมาไม่เครียดไม่กดดันในการขับขี่ในระยะทางไกลนะคะ หน้าจอเรือนไมล์เป็นดิจิตอลแบบ ที เอฟ ที เหมือนรุ่นมิดเลยนะคะ สามารถที่จะแจ้งทุกอย่างได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับความประหยัดของน้ำมันการเติมครั้งนี้ วันนี้วิ่งไปกี่กิโลแล้ว อัตราการเฉลี่ยอยู่ในการวิ่งที่ระยะเฉลี่ยกิโลเมตรต่อหนึ่งลิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นของโหมด Eco Mode Power Mode สั่งการได้หมดนะคะ แล้วก็สามารถเลือกดูแสดงสถานะได้ที่หน้าจอเลยนะคะ ฝั่งด้านขวาของพวงมาลัย multifunction ของตัวพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยเป็นการทำงานของหน้าจอดิจิตอล ที เอฟ ที ตรงนี้ ส่วนฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการทำงานส่วนใหญ่อยู่ที่หน้าจอ ดี วี ดี ตรงกลางตรงนี้นะคะบลูทูธรับสายวางสายสะดวกสบายที่พวงมาลัย หน้าจอตัวนี้รองรับ Android Auto ก็ได้ Apple CarPlay ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแอร์นะคะเป็นแอร์แบบปรับมือไม่ยุ่งยากใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ ไม่ได้จะต้องมานั่งคำนวณว่าจะต้องปรับอุณหภูมิเท่าไหร่เราเราอยากได้ความแรงของลมเท่าไหร่เย็นเท่าไหร่ก็ปรับน้ำยาแอร์ได้เลยแรงลมได้เลย แล้วก็จุดที่จะให้ลมออกได้เลย ไล่ฝ้าด้านหลังมีให้กดนะคะ แล้วก็ปุ่มที่สามารถให้อากาศหมุนเวียนภายในตัวรถหรือในรถได้เลย จุดแปลงไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ให้ถึง สอง จุด เหมือนเดิมในความเป็น Revo นะคะ แล้วก็ยังคงมี ยู เอส บี ให้ หน้าจอปัจจุบันอ่าตัว ดี วี ดี ปัจจุบันไม่มี ซี ดี แล้วก็มี ยู เอส บี ให้ แล้วก็มีพวก Android Auto มีในส่วนของลักษณะ Apple CarPlay ให้นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์อ่าออโต้นะคะหก speed สามารถเล่นเกียร์บวกลบนะคะ สปอร์ตบวกลบได้ เลือก Eco Mode และ Power Mode ได้เช่นเดียวกันว่าอยากจะขับขี่แบบประหยัดหรือขับขี่แบบสนุกสนานแบบ Power Mode นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้ความต้องการค่ะ บังแดดหน้านะคะ จะมีกระจกฝั่งข้างคนขับอย่างเดียวนะคะ ฝั่งคนขับจะไม่มีกระจกให้ แต่สามารถวางของหรือใส่แว่นไว้ตรงจุดตรงกลางนี้ได้นะคะ ตัวไฟสามารถให้เปิดเหมือนกับตัวตรงกลางที่ประสานตัวตรงกลางก็คือตัวฝ้าให้ประสานงานกับตัวประตูได้นะคะ หรือว่าจะใช้งานเองปิดเองด้วยแมนนวลโดยลักษณะการใช้มือสั่งการก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เติมน้ำมันอยู่ขวาตรงนี้คู่กับกระโปรงด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้เป็นปุ่ม ดี พี เอฟ ก็คือการทำงานขจัดคราบเขม่าของมาตรฐานยูโรห้านั่นเองนะคะ อย่างที่ฝ้ายเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าขากระจกทุกอย่าง กระจกปรับมองข้างตัวรถนะคะ central lock แล้วก็กระจกออโต้ฝั่งคนขับจัดการเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะคะ ความปลอดภัยเวลาเปิดประตูตรงนี้ก็มีทับทิมหลอกเวลารถมาปุ๊บเนี้ยก็จะได้เห็นว่าเปิดประตูอยู่กลางคืนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ
ท่านผู้ชม
สี่ ประตู Prerunner รุ่น Entry Auto ราคา เก้าแส นสามหมื่นหนึ่งพัน บาท สีเทาดำสวยๆ หล่อๆ เท่ๆ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่แวะเข้ามาชมในช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะฝ้ายก็แนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่โปรโมชั่นเยอะเริ่มต้นฟรีดาวน์กรณีอายุงาน หนึ่ง ปีขึ้นไป อาชีพค้าขาย อาชีพรับเหมา อาชีพที่เป็นเงินสด หรือลูกค้าทำงานประจำแต่เพิ่งเริ่มทำงานออกรถได้ทุกกรณีค่ะ มีกรณีที่ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย แล้วก็มีกรณีที่ผ่อนยาวได้ เก้าสิบหก งวด และยังมีผ่อนแบบระบบบอลลูนสบายดีอีกด้วยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เงินดาวน์เริ่มต้น ศูนย์ บาทค่ะ ของแถมจัดเต็มมากกว่า สิบ รายการนะคะ ลูกค้าจะให้ติดตั้ง roll bar ติดตั้งคอกติดตั้งลักษณะเชิงพาณิชย์ก็สอบถามฝ้ายมาได้เลยว่าอยากได้ทำอะไร แคลรี่บอยก็ทำได้นะคะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็กราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นการพูดไวไปบ้างในบางจุด แต่เดี๋ยวฝ้ายจะแปะ ไอ ดี Line หรือเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ในคลิป ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมหรือ แอด ไอ ดี Line ฝ้ายมาได้เลย เพื่อให้ฝ้ายได้ดูแลและตอบโจทย์ อย่าลืมนะคะ ซื้อรถกับฝ้ายฝ้ายบริการ ให้ตลอดว่าออกรถคันที่สอง ลูกค้าเข้าศูนย์บริการ ลูกค้าเปลี่ยนป้ายล็อกเลขต่างๆนะคะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดแชร์ให้คนที่สนใจหรือคนที่อยากให้ท่าน ได้ให้ฝ้ายได้ดูแลคนที่ท่านรักด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ